ข่าวด่วนครับทุกคน วันนี้นะครับก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการปิดโหวตรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดสาขาลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนนะทุกคนวันนี้เป็นวันสุดท้าย ทางแฟนเพจเขาก็ได้ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าวันนี้จะปิดโหวตในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะครับห้าสิบเก้านาทีเนาะทุกคนก็ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้ว ซึ่งคะแนนในเว็บไซต์นะครับตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็อยู่อันดับที่หนึ่งอยู่เลยนะครับทุกคนเราเข้าไปดูในเว็บเนาะแต่คะแนนหลังบ้านเนี่ยเราไม่ทราบเนาะว่าน้องได้คะแนนเท่าไหร่หรืออะไรยังไงนะครับคนที่สองนั่นก็คือคุณแอนอรดีนะครับคนที่สามน้องยูกินะครับคนที่สี่น้องเต้าหยองคนที่ห้าคุณนกพงศกรครับทุกคนเรียกได้ว่าวันนี้นะครับหลายคนเนี่ยก็ทุ่มโหวตกันสุดฤทธิ์เลยนะครับเป็นเป็นวันสุดท้ายแล้วนะทุกคนก็วันนี้เนาะไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับลูกสาวของเราหรืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยนะทุกคนก็อยู่ในใจของเราเสมอเนาะไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับแต่บางคนก็เป็นห่วงเนาะว่าเอ๊ะถ้าน้องได้แล้วเนี่ยน้องจะมีเวลาไปรับรางวัลไหมนั่นเองครับทุกคนอันนี้คือที่หลายคนเป็นห่วงนะครับเพราะว่าคิวงานน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็แน่นมากๆครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับทุกคนถึงน้องจะได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับทุกคนก็วันนี้เนาะก็น้องก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจของเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับนะทุกคนถือได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเก่งมากๆเลยนะครับที่ยืนหนึ่งนะครับตลอดหลายสัปดาห์เลยครับทุกคนเนาะซึ่งนะครับน้องเนี่ยคะแนนนำแบบโอ้โหเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแทบที่จะแบบสูสีคู่คี่กับคุณแอนอรดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าไม่หลุดโผหนึ่งหรือสองเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับถือว่าสุดยอดมากๆและวันนี้นะทุกคนก็ใครที่อยากร่วมโหวตให้น้องเนาะถือได้ว่าเป็นเป็นกำลังใจแล้วกันใครอยากจะโหวตให้น้องเนี่ยตอนเดี๋ยวอุ้มอิ่มข่าวกระแสจะทิ้งจะทิ้งลิงก์หรือว่าจะทิ้งอ่าการโหวตวิธีการโหวตไว้ด้านล่างคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็อ่าวันนี้เนาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องก็ทำงานปกติซึ่ง ในเรื่องของรางวัลอะไรต่างๆเนี่ยน้องก็เหมือนกับว่ารู้บ้างไม่รู้บ้างเนาะทุกคนเพราะว่ามันมีบอสโจที่คอยแชร์ตั้งแต่ตอนแรกแต่ตอนนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของคมชัดลึกอวอร์ดคือถ้าน้องรู้สึกว่าตัวเองได้น้องก็น่าจะดีใจพอสมควรนะครับเพราะรางวัลนี้มันเกิดจากการโหวตของประชาชนนั่นเองหลายคนถามอุ้มอิ่มข่าวกระแสเข้ามานะครับว่ารางวัลนี้นะครับมันน้องได้แล้วมันจะมีผลอะไรกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับจะบอกตรงนี้นะครับว่าการที่จะได้รางวัลนี้เนาะมันเป็นรางวัลขวัญใจมหาชนเพราะฉะนั้นแล้วมันก็คือโปรไฟล์ครับทุกคนโปรไฟล์ที่จะให้น้องเนี่ยก้าวเข้าไปสู่วงการเพลงคือแบบได้อย่างสง่างามนั่นก็คือเป็นรางวัลที่การันตีจากผลการโหวตของประชาชนนั่นเองนะครับทุกคนแต่ก็มีหลายแง่มุมนะครับว่าเอ๊ะทำไมเราจะรู้ได้ยังไงว่าคะแนนมันโปร่งใสใช่ไหมครับซึ่งหลายคนเนี่ยก็เข้าไปถามทางคมชัดลึกอวอร์ดนะครับทุกคนในขณะที่เขากำลังไลฟ์สดอยู่ เรียกได้ว่าเป็นคำถามที่คมชัดลึกเนี่ยเจอประจำนะครับซึ่งทางคมชัดลึกเขาก็ได้เล่าให้แฟนคลับ เอฟ ซี ที่เข้าไปชมเนาะวันนั้นว่าเขาเจอคำถามแบบนี้ทุกครั้งที่จัดรางวัลขึ้นมาครับทุกคนซึ่งนะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะทุกคนก็โอ้โหต้องบอกว่าเป็นคำถามที่แรงนะจนแบบว่าพิธีกรเขาแบบเหวอไปเลยนะครับพิธีกรเขาก็ได้เล่าให้เราฟังเนาะว่าผลการโหวตหลังบ้านเขาเนี่ยเขาก็มีผลยืนยันทุกปีนะครับเขาก็จะมีผลแบบว่า ในเรื่องราวของ เอส เอ็ม เอส อะไรต่างๆหรือ ไลน์ Shop ต่างๆนะครับให้ที่คนเข้าไปโหวตกันเนี่ยเขาก็มีโพลออกมาครับทุกคนแล้วก็พร้อมที่จะยืนยันนะครับกับคนที่เข้าไปถามแบบนั้นนั่นเองครับทุกคนเนาะซึ่งการประกาศผลในเว็บไซต์เนี่ยเขาก็จะเอาแค่สอง สองช่องทางเนาะนั่นก็คือผลการโหวตผ่านเว็บไซต์แล้วก็ผลการโหวตผ่านอีโมจิรูปภาพนะครับซึ่งตอนนี้ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยรูปของน้องก็ยังอยู่อันดับที่หนึ่งในเว็บไซต์นะครับแต่หลังบ้านเนี่ยเราไม่ทราบเนาะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามารอดูกันใน ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีครับทุกคนนั่นก็คือเอ่อกี่ทุ่มนะห้าทุ่มหรอห้าทุ่มห้าสิบเก้าเนาะก่อนเที่ยงคืนนั่นเองครับทุกคนก็ใครที่อยากจะโหวตให้น้องหรือสนับสนุนน้องก็สามารถเข้าไปโหวตกันได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับทุกคนหรือถ้าน้องไม่ได้หรือได้ยังไงเนี่ยก็ถือว่าปีนี้ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาไกลมากๆทุกคนมาไกลนะที่นี้ก็คือน้องเนี่ยถือว่าเป็นนักร้องเนาะนักร้องศิลปินดาวรุ่งที่มาแรงแซงหลายๆคนมากๆอุ๋งอิ๋งมาอยู่ไม่กี่เดือนนะครับทุกคนน้องครองใจประชาชนโดยการที่ยืนอยู่อันดับที่หนึ่งของคมชัดลึกนั่นก็ นั่นก็การันตีได้แล้วว่าฐาน เอฟ ซี แฟนคลับของน้องแน่นหนาจริงๆนะครับอาจจะมีคนบางส่วนอาจจะมี เอฟ ซี บางกลุ่มเนาะทุกคนที่แบบบางทีอาจจะโหวตไม่เป็นเพราะ เอฟ ซี ของอุ๋งอิ๋งเนี่ยอาจจะเป็นแบบโอ้โหในกลุ่มที่สวหรือว่าสูงวัยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับบางคนอาจจะไม่รู้ในช่องทางการโหวตนะครับทุกคนก็ถือได้ว่ารางวัลนี้มันก็ไม่ได้การันตีไปซะหมดนะทุกคนเนาะก็การันตีในส่วนของคนที่โหวตเป็นแต่นะครับฐานแฟนคลับจริงๆเนี่ยของอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็คือคนอายุสูงวัยเนาะบางท่านอาจจะโหวตไม่เป็นเพราะฉะนั้นแล้วเยอะมากจริงๆต้องบอกว่านะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องเป็นผู้สูงวัยเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ไม่น่าจะการันตีได้ทั้งหมดนะครับทุกคนแต่ถ้าน้องได้จริงๆเราก็ดีใจเพราะว่ามันก็เป็นใบเบิกทางหรือเป็นรางวัลที่การันตีได้ว่าเป็นขวัญใจมหาชนจริงๆอะครับทุกคนอย่างบางคนเนี่ยดาราดังๆที่เขาได้รางวัลนี้ขวัญใจมหาชนต่อมาเขาก็จะได้มีงานละครมีงานหนังเพิ่มเข้ามาครับทุกคนซึ่งมันเป็นเรตติ้งมันวัดเรตติ้งได้เลยนะครับสำหรับรางวัลนี้เนาะซึ่ง หลายคนเข้ามาถามว่าน้องเนี่ยได้รางวัลนี้แล้วจะได้อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตนะครับก็คืออย่างนี้แหละอย่างที่มิมข่าวกระแสได้บอกไปว่ามันก็จะเกิดงานนะครับทุกคนมันก็จะมีงานเข้ามาเพราะว่ารางวัลนี้เนาะมันวัดมันมันเหมือนวัดเรตติ้งเราแต่อุ๋งอิ๋งก็ถือว่าเรตติ้งสูงมากครองใจอันดับหนึ่งของใครหลายๆคนได้ตลอดหลายสัปดาห์ก็ถือว่าไม่ใช่ธรรมดาเลยครับทุกคนเนาะก็ส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยกันแล้วกันแล้วก็อ่าตอนนี้เนาะน้องก็ทำงานทุกวันแล้วก็มีกระแสทุกวันแทบแทบได้ว่าแบบโอ้โหตามหน้าฟีดเนี่ยจะมีแต่ข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนาะทุกคนก็ต้องขอขอบคุณพี่เอมมี่แม็กซิมด้วยเนาะที่ตีแผ่ ตีแผ่เรื่องราวของอุ๋งอิ๋งเนี่ยให้ประชาชนได้รู้มากขึ้น ให้วงการบันเทิงให้ข่าวบันเทิงเนี่ยได้ได้เข้ามาหลงรักน้องนะครับ ซึ่งรายการ Lady Society อ่าติ่งบันเทิงเนาะหลงรักน้องแล้วก็พาดหัวข่าวบอกว่ายิ่งพูดคุยกับเธอคนนี้ยิ่งรู้สึกหลงรักนี่นะครับสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องนะครับก็ถือว่า น่ารักมากๆ แล้วก็ นักข่าวเนี่ยตอนนี้ก็คือเป็นแฟนคลับน้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองเนาะก็เป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งโดยไม่รู้ตัว แล้วก็ตอนนี้คือหลงรักน้องมากๆ แล้วก็ทุกคนเราไปเจอกันในวันเปิดฤดูกาลนะ เมื่อวานนี้บอสโจก็เข้ามาแซวเนาะว่าข่าวด่วนครับทุกคนอีกแล้วนะครับ เดี๋ยว แอดมินเนาะแอดมินทางเพจสาวน้อย เขาก็ได้มีการแชทมาเชิญชวนอุ้มอิ้มข่าวกระแสแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันในวันเปิดฤดูกาลดีกว่า ส่วนใครที่ไม่ได้ไปหรืออะไรยังไงเดี๋ยวอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ถ่ายเพลงเนาะทุกคน เพราะว่ากฎของแต่ละชุมชนอย่าง Facebook หรือว่า YouTube เองค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วอุ้มอิ้มข่าวกระแสอาจจะถ่ายได้เท่าที่ถ่ายนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้เหมือนเหมือนเพลงของน้องอ่ะ เลือกเขาสะอ้ายเพลงอะไรต่างๆ คือมันเริ่มมาเก็บ มันเริ่มมีหลังบ้านเข้ามาแล้วครับทุกคนตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะกลัวในเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับเอาเป็นว่าอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยจะถ่ายตั้งแต่อุ้มอิ่มก้าวขาออกจากบ้านเพื่อที่จะเดินทางไปบ้านแพงเลยเนาะก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ วันนี้เนาะอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็อยากเอาเรื่องราวของคมชัดลึกอวอร์ดลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนเนาะ เค เอ สามมาฝากทุกคนสำหรับใครที่อยากจะโหวตวันนี้ก็คือทุ่มได้สุดๆไปเลยถึง ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีใช่ไหมห้าทุ่มยี่สิบสามนาฬิกาเลยเนาะทุกคนถ้าพูดถ้าจำไม่ผิดนะครับนะก็ไปโหวตให้น้องกันแล้วกันสำหรับพ่อยกแม่ยกต่างๆ ก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับเราไปเชียร์อุ๋งอิ๋งกันนะครับ